สวัสดีค่ะ สาวๆ หลายคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ครูหนิงก็เคยมีปัญหาแบบนั้นมาก่อน วันนี้นะคะอยากจะแนะนำสาวๆนะคะ ลงทุนกับใบหน้าของตัวเองอีกสักหนึ่งครั้ง ลองเลือดมังกรแล้วก็ตัวโดรนนวัตกรรมใหม่ 2 ตัวนี้ ครูหนิงอะ ตั้งแต่ใช้ 2 ตัวนี้ฝ้ากระที่เคยต้องเลเซอร์ ตอนนี้ไม่ต้องไปเลเซอร์แล้วนะคะ เขาช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินสีดำ นะคะ ที่เราต้องเจอแสงแล้วก็เขาจะชัดขึ้นชัดขึ้นทุกวัน นะคะ เราต้องไปเสี่ยงกับการที่จะเป็นกระฝ้ามากขึ้นมากขึ้น ในแต่ละวันอยู่แล้ว เพราะว่าแสงทั้งโทรศัพท์คอมพิวเตอร์แล้วก็แสงจากปัจจัยภายนอกตอนนี้นะคะ ทำให้หลายๆคนมีปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็ถามมาเยอะมากจนวันหนึ่งอะใช้ตัวนี้แล้วก็ เห็นผลเลย ว่ากระฝ้าเนี่ยเขาค่อยๆลดเลือนจาง แค่เริ่มเข้าขวดที่2เนี่ยนะคะ ทุกคนถามกันมาหนาหูมากจนตอนนี้ นะคะ สินค้าตัวนี้ที่ออกมาค่ะ ไม่พอขายเลย 2 ชิ้นเนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ปกติ 1,380 บาท 1,380 บาท ตอนนี้ซื้อ 2 ชิ้นในราคา 1,380 บาท เอาอยู่รู้เรื่องเลย ขวดเซตแรกเนี่ยทดลองใช้ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน ตอนนี้ของหายากมาก ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกระฝ้าแล้วเลเซอร์มาแล้วดูแลผิวหน้าของตัวเองมายาวนานและไม่ดีขึ้นเลย แนะนำค่ะ เปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ มนตราเซรั่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว โดรน anti melasma เซรั่มตัวนี้จะเป็นตัว Pro Acne Serum ของแบรนด์มนตรา ทักแม่มดออนไลน์ที่เขามีของขาย นะคะหายากมากของบอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าใครได้ใช้บอกได้เลยว่าจะหลงรักเหมือนอย่างที่ครูหนิงหลงรักมากๆ แล้วก็ห่วงมากๆ อยากจะแนะนำจริงๆค่ะ เพราะเราเข้าใจคนเคยเป็นฝ้าหน้าดำและรูขุมขนกว้าง แก้ปัญหา 3 อย่างนี้ได้หมดชีวิตของเราดีเลยค่ะ ริ้วรอยทุกอย่างมันจะดีขึ้นทุกอย่างจะตามมา บอกได้เลย ทักแม่มดออนไลน์ไป มนตรานะคะ เซตมนตราเซรั่มรีบไปหาใช้ซะ